มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 363 ห้วงดาราณตำแหน่งที่ตั้งของแดนเทวนิรันดร์กาลนั้นงดงามมากจริงๆแต่ทว่าหลัวซิวกลับไม่มีจิตใจที่เพลิดเพลินกับทิวทัศน์อันงดงามนี้เลยแม้แต่น้อย ยายหนูเจ้าวางแผนที่จะออกเดินทางไปพร้อมกับข้าหรือแยกย้ายกันออกปฏิบัติการหลัวซิวถาม ครั้นเมื่อพาจีเสี่ยวจื่อเข้ามาเดิมทีหลัวซิวคิดว่าจีเสวียนคงจะกำชับให้ตัวเองดูแลเสี่ยวจื่อดีๆทว่ากลับนึกไม่ถึงเลยว่าจีเสวียนคงจะบอกว่าปล่อยให้จีเสี่ยวจื่อฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์บางอย่างด้วยตนเองคนเดียว โลกของนักยุทธก็โหดเหี้ยมเช่นนี้และดอกไม้ที่เติบโตได้แค่ในห้องอบถูกลิขิตไว้แล้วว่าไม่มีวันได้ล้างบาปโดยความทุกข์ยากลำบากของชีวิตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจีเสวียนคงไม่มีความคิดที่จะให้หลานสาวของตัวเองเป็นเด็กสาวว่านอนสอนง่ายแต่อย่างใด อาฮะก็ต้องแยกย้ายกันปฏิบัติการอยู่แล้วสิหากอยู่กับท่านแล้วก็การฝึกฝนของข้าก็จะไม่บรรลุผลราวกับว่าจีเสี่ยวจือก็เข้าใจในความตั้งใจของท่านปู่ตนมาก ฮ่าฮ่า อย่างนั้นก็ดี เจ้าเองก็ระวังตัวด้วยล่ะ หลัวซิวผงกหัวจากนั้นเขาก็ง้างมือร่ายพลังตราประทับหนึ่งกระทันหัน ร่ายพลังตราประทับเข้าไปในร่างกายของจีเสี่ยวจือ แม้จีเสี่ยวจือจำเป็นต้องผ่านการขัดเกลาและฝึกฝนอย่างหนักแต่หลัวซิวไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุใดๆต่อหลานสาวคนนี้ของอาจารย์ตัวเองเมื่อมีพลังตราประทับดังกล่าวอยู่บนตัวเขาจะสามารถรับรู้ได้ถึงตำแหน่งที่ตั้งของจีเสี่ยวจือได้ตลอดเวลา ในฐานะที่เป็นหลานสาวของจีเสวียนคงบนตัวจีเสี่ยวจือก็ต้องมีอุบายคุ้มกันชีวิตและไพ่เด็ดมากมายเป็นธรรมดาอยู่แล้วการที่ร่ายพลังตราประทับไว้บนตัวนางนั้นถือเป็นการรับประกันความปลอดภัยเพิ่มหนึ่งขั้น ศิษย์พี่หลัวข้าไปฝั่งนั้นแล้วนะเจ้ากะ จีเสี่ยวจือเลือกทิศทางหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นนางก็หยิบของขลังหกเหินออกมาหนึ่งชิ้นแล้วหายวับไปจากพื้นที่อันไกลโพ้นในห้วงดาราอย่างรวดเร็ว ของขลังหกเหินชิ้นหนึ่งที่นางเอาออกมาโดยไม่คิดอะไรมากก็เป็นของขลังระดับสตราวุธราชาแล้ว อีกทั้งยังเพียงพอที่จะถูกเรียกว่าเป็นของขลังชั้นยอดในบรรดาสตราวุธราชาแล้ว แดนเทวนิรันดร์การกว้างใหญ่มากๆการที่อยากจะตามหาดอกฐานฮวาเทียนเต้าหินนิรันดร์รวมไปถึงกระบี่ตรีภพในสถานที่เช่นนี้ให้พบนั้น มันยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก ดังนั้นหลัวซิวจึงเลือกที่ไม่ตั้งใจไปตามหามันอย่างสุดความสามารถเสียเลยการที่อยากครอบครองสมบัติในทำนองนี้นั้นจำเป็นต้องมีโอกาสเมื่อโอกาสมาถึงแล้วสมบัติก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้าเจ้าตามธรรมชาติเอง ผ่านไปไม่นานนักหลัวซิวก็ไปถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งแม้ทรัพยากรบนดาวเคราะห์ดวงนี้จะมีเยอะมากๆแต่ทรัพยากรส่วนมากก็ล้วนเป็นทรัพยากรการฝึกตนที่ระดับค่อนข้างต่ำและธรรมดาเกรงว่าอัจฉริยะผู้มีความฉลาดเป็นเลิศจำนวนมากที่เข้ามาในแดนเทวนิรันดร์การคงไม่มีผู้ใดต้องตาทรัพยากรเหล่านี้หรอก อย่างไรก็ตามผู้อื่นไม่ต้องตาหลัวซิวกลับไม่คิดเช่นนั้นเขาแทบจะกวาดล้างทรัพยากรทั้งหมดที่อยู่บนดาวเคราะห์จนหมดด้วยความเร็วที่รวดเร็วที่สุดทรัพยากรทั้งหมดที่ค้นหามาได้ล้วนถูกเขาเก็บเข้าไปในโลกาจุดลมปราณร่างใน ผู้คนในสำนักไท่เสวียนที่อยู่ในโลกาจุดลมปราณร่างในของเขามองดูจนเหม่อลอยไปแล้วเนื่องจากมีทรัพยากรการฝึกตนและสมบัติล้ำค่าต่างๆร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าดุจเม็ดฝน สำหรับผู้คนในโลกาชั้นฟ้าและทรัพยากรเหล่านี้ก็เหมือนขยะที่พวกเขาไม่ชายตาลงไปมอง ทว่าสำหรับสำนักไท่เสวียนที่ผู้ที่มีผลการฝึกตนสูงสุดเป็นเพียงเทพมารแล้วพวกเขากลับรู้สึกเหมือนได้รับสมบัติอันล้ำค่า พูดถึงสำนักไท่เสวียนสำหรับหลัวซิวแล้วมันเป็นเพียงการฝากฝังส่วนหนึ่งของอดีตเนื่องจากพ่อแม่และญาติพี่น้องของเขาล้วนใช้ชีวิตอยู่ภายใน แต่แท้จริงแล้วผู้คนในสำนักไท่เสวียนที่คุ้มแก่การให้หลัวซิวเอาใจใส่นั้นกลับมีเพียงไม่กี่คน อีกทั้งเมื่อมองในมุมโลกาชั้นฟ้าระดับพรสวรรค์ของผู้คนในสำนักไท่เสวียนนั้นก็ดูเล็กน้อยมากจนไม่มีค่าพอที่จะให้พูดถึงเลยด้วยซ้ำและไม่เหมาะกับการพัฒนาในโลกาชั้นฟ้าเช่นกันหลัวซิวก็วางแผนแล้วว่าหากมีโอกาสแล้วก็เขาจะส่งพวกเขากลับไปยังโลกามนุษย์ ถึงแม้โลการ่างในของเขาก็เป็นทำนองเดียวกันกับโลกาที่ผู้แข็งแกร่งราชาเทพบุกเบิกทว่าอย่างไรเสียมันเป็นโลกาที่ตัดขาดกับโลกภายนอกแล้วจักมีสักกี่คนที่ยอมอยู่ในพื้นที่ที่ตัดขาดกับโลกภายนอกวันๆก็ทำได้เพียงตบะอย่างเดียวเล่า จำนวนคนในมหาโลกา1,300ที่เข้าไปในแดนเทวนิรันดร์การมีนับหมื่นดูเหมือนจะเยอะมากๆแต่ทว่าสำหรับห้วงดาราที่กว้างใหญ่ไพศาลดั่งกลุ่มดาวฤกษ์แล้ว นักยุทธนับหมื่นก็ดูเล็กน้อยจนไม่มีค่าพอที่จะให้พูดถึงด้วยซ้ำ ยิ่งกว่านั้นคือมีคนจำนวนมากที่ตั้งแต่เข้ามาจนออกจากไปก็ไม่ได้พบหน้ากันเลย อย่างไรเสียในอดีตแดนเทวนิรันดร์การก็เคยเปิดออกอยู่ผู้ที่เคยเข้ามาในอดีตหลังจากออกไปแล้วก็จะอ้างอิงตามความทรงจำของตัวเองวาดแผนที่ย่อๆออกมานำแผนที่ดาวที่ทุกคนวาดได้มาหลอมรวมกันแม้ยังไม่สามารถครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของแดนเทวนิรันดร์การได้แต่ประสิทธิภาพของมันก็เยอะมาก ฮ่าฮ่า ในมือของหลัวซิวก็มีแผนที่ดาวเช่นนี้หนึ่งฉบับเช่นกัน อาจารย์ของเขาจีเสวียนคงใช้ราคาที่ไม่ต่ำแลกมาจากมือของพวกเจ้าหอยอดอัมพร นั่งท่าขัดสมาธิอยู่บนศีรษะของอสูรดูดจิตหลัวซิวมุ่งหน้าตรงไปยังพื้นที่ศูนย์กลางของแดนเทวินิรันดร์การโดยดูจากแผนที่ดาวที่บันทึกอยู่ในม้วนหยก อิงตามประสบการณ์ที่คนรุ่นก่อนสรุปยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ศูนย์กลางของแดนเทวนิรันดร์การอัตราที่สมบัติปรากฏก็จะยิ่งมาก อสูรดูดจิต ทันใดนั้นเองเงาดำร่างหนึ่งที่ผันร่างเป็นสายรุ้งยาวก็บินตรงมาอย่างรวดเร็วมาถึงละแวกของหลัวซิวภายในเวลาชั่วพริบตาเดียว แล้วจ้องเขม็งอสูรดูดจิตด้วยดวงตาที่เป็นประกายระยิบระยับ สายตาของหลัวซิวก็ร่วงลงบนตัวฝ่ายตรงข้ามเช่นกัน พบว่าไม่ใช่คนในมหาโลกายอดอัมพรแต่อย่างใดในส่วนของเรื่องที่ว่าฝ่ายตรงข้ามมาจากมหาโลกาใดนั้นเขาก็ดูไม่ออกเช่นกัน คนดังกล่าวคือชายที่รูปร่างสูงชะลูดคนหนึ่งหน้าตาดูดุร้ายน่ากลัวลูกตามีสีแดงเลือดปนอยู่เล็กน้อยพลางจ้องเขม็งไปทางหลัวซิวที่อยู่บนศีรษะอสูรดูดจิต สหายอสูรดูดจิตนี่เป็นของเจ้าหรือชายหน้าตาดุร้ายเอ่ยปากถาม เจ้ามีเรื่องอันใดหรือหลัวซิวมองฝ่ายตรงข้ามด้วยแววตาที่เรียบนิ่งรอบหนึ่งและไม่รู้สึกแปลกใจต่อเรื่องที่คนดังกล่าวรู้จักอสูรดูดจิตแม้อสูรดูดจิตจะหายากจนแทบจะหายสาบสูญไปหมดสิ้นแล้วแต่ทว่าในโลกใบนี้ก็ไม่ขาดแคลนผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้กว้างขวาง อสูรดูดจิตมีประโยชน์ต่อข้ามากๆสามารถนำมันยกให้ข้าได้หรือไม่ชายหน้าตาดุร้ายรีตาพลางถามแววตาของเขาเขม็งมองไปทางอสูรดูดจิตมีความร้อนเผาทะลุออกมาจากแววตาเล็กน้อย แม้อสูรดูดจิตจะไม่สามารถเอ่ยปากพูดได้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่เข้าใจภาษามนุษย์ และไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีสติปัญญา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของชายหน้าตาดุร้ายหรือแววตาที่ร้อนเผานั่นของเขาล้วนทำให้อสูรดูดจิตโกรธเกรี้ยวมาก จากนั้นมันจึงยื่นกรงเล็บข้างหนึ่งออกมาอย่างไม่ลังเลใจแล้วข่วนไปทางชายหน้าตาดุร้ายนั่น ในฐานะที่เป็นอสูรโบราณดาราที่แข็งแกร่งมากที่สุดในยุคดึกดำบรรพ์อสูรดูดจิตมีความสามารถในการควบคุมพลังของนักยุทธโดยเฉพาะซึ่งพลังอันลึกลับเช่นนี้ถูกเรียกว่าพลังดูดจิต ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกพลังดูดจิตผนึกไว้เมื่อเป็นนักยุทธที่อยู่ในแดนเดียวกันกับอสูรดูดจิตการโคจรผลการฝึกตนของนักยุทธคนดังกล่าวจะได้รับผลกระทบอย่างมากในขณะเดียวกันก็จะสูญเสียความสามารถในการควบคุมพลังแห่งกฎเช่นกัน ผลการฝึกตนถูกกดอัดบวกกับอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่สามารถโคจรระดมพลังแห่งกฎศักยภาพของตัวนักยุทธเองก็จะลดฮวบลงไปเกือบครึ่งแล้วจักยังเป็นคู่ต่อสู้ของอสูรดูดจิตอีกได้อย่างไร อสูรดูดจิตระดับราชาเทพอย่างนั้นหรือ แม้สีหน้าของชายหน้าตาดุร้ายจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ทว่าเขากลับไม่หลบหนีแต่อย่างใดในทางตรงกันข้ามกลับย่างเท้าก้าวขึ้นมา ง้างกำปั้นขึ้นแล้วปล่อยหมัดใส่กรงเล็บของอสูรดูดจิตอย่างแข็งกร้าว ตุ้ม เสี้ยววินาทีที่กรงเล็บและกำปั้นพุ่งชนกันก็มีประกายไฟที่แวววาวจับตาพุ่งกระเด็นไปทุกทิศทางในขณะเดียวกันก็มีแรงระเบิดที่สามารถมองเห็นได้ด้วยเนื้อตาเปล่าม้วนซัดไปทั่วทุกสารทิศทำให้หินอุกกาบาตที่ใหญ่โตมโหหลักหนอนที่อยู่ห่างออกไปไกลระเบิดกลายเป็นฝุ่นผงอย่างไม่ให้ซุ่มให้เสียยง ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้หลัวซิวเรียบนิ่งมากแค่นั่งท่าขัดสมาธิอยู่บนศีรษะของอสูรดูดจิตเงียบๆมองหน้าชายตาดุร้ายนั่นที่ปะทะกับอสูรดูดจิตโดยตรงลงไปจากที่สูง อาวุ อสูรดูดจิตร้องอย่างเจ็บปวดทีหนึ่งกรงเล็บที่แข็งแกร่งของมันถูกกำปั้นของฝ่ายตรงข้ามโจมตีจนเปลี่ยนรูปแล้วย้อนกลับไปมองชายหน้าตาดุร้ายนั่นร่างเขากลับไม่มีสภาพอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ชั่ว อสูรดูดจิตฟาดหางของมันเหมือนดั่งสิ่งปลูกสร้างที่ทำมาจากเหล็กบนหางเต็มเปี่ยมไปด้วยหนามที่ดูน่ากลัว ชายหน้าตาดุร้ายตวาดคำหนึ่งชี่โลหิตรอบกายลอยขึ้น ชี่โลหิตที่ทะลักออกมาจากรูขุมขนนับล้านกลายเป็นมังกรแท้สีเลือดหลายตัว หลัวซิวคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเคยพบเห็นภาพเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ครั้นเมื่อหลัวซิวข้ามผ่านทันสายฟ้าพิโรธครั้งแรกก็เคยนำปราณเลือดของตนเองผ่านร่างกลายเป็นชี่โลหิตมังกรแท้ลอยอยู่บนนภาเช่นกัน เคล็ดกลั่นโลหิตบรรพมาร เจ้าเป็นเผ่าพันธุ์มารในโลกาบรรพานหรือหลัวซิวหรี่ตาลงแล้วบอกความเป็นมาของชายหน้าตาดุร้ายนั่นออกมา เคล็ดกลั่นโลหิตบรรพมารก็ถูกเรียกว่าวิชาบรรพเทพโลหิตเช่นกันเล่ากันว่าเป็นวรยุทธ์ที่จักรพรรดิมารบุกเบิกริเริ่ม ซึ่งแตกต่างจากการใช้วรยุทธ์ฝึกผลการฝึกตนเส้นทางการเปิดจุดลมปราณและการตระหนักรู้ในกฎแบบดั้งเดิมจักรพรรดิมารบุกเบิกของเผ่าพันธุ์มารเป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถเลิศล้ำและเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางแห่งสายเลือด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าวิถียุทธดังกล่าวที่จักรพรรดิมารบุกเบิกริเริ่มนั้นฝึกเพียงสายเลือดแฝงซ่อนพละกำลังที่มากมายมหาศาลอย่างไร้ขอบเขตไว้ในสายเลือดเป็นเจ้าถิ่นที่มีอิทธิพลในจักรวาลฟ้าดิน ดังนั้นอสูรดูดจิตจึงสามารถควบคุมพลังดูดจิตของนักยุทธคนอื่นๆได้ ทว่าแท้จริงแล้วเมื่อครู่นี้มันกลับไม่สร้างผลกระทบใดๆต่อชายหน้าตาดุร้ายคนนี้ เนื่องจากมาดแม้นว่าผลการฝึกตนและกฎของผู้ที่ฝึกวิชาบรรพเทพโลหิตจะถูกผนึกไปแล้วทว่าพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของคนดังกล่าวคือพลังที่แฝงซ่อนอยู่ในสายเลือด อีกทั้งหลัวซิวยังดูออกอีกว่าแดนการฝึกวิชาบรรพเทพโลหิตของชายหน้าตาดุร้ายคนนี้สูงกว่าเขาเนื่องจากผลการฝึกตนของเขาเป็นเพียงแดนเทพฟ้าฝึกวิชาบรรพเทพโลหิตถึงขั้นที่2ส่วนชายหน้าตาดุร้ายนี่อยู่แดนราชาเทพซึ่งเป็นแดนขั้นที่3โดยธรรมชาติเผ่าพันธุ์มันเหมาะกับการฝึกวรยุทธ์ดังกล่าวมากกว่ามนุษย์อยู่แล้วเนื่องจากร่างกายและจิตใจของเผ่าพันธุ์มันแข็งแกร่งตั้งแต่กำเนิดพลังแห่งสายเลือดของตัวเองก็อยู่เหนือเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้ว ถูกต้องข้าก็คือเยาเย่เส้นผมสีแดงเลือดของชายหน้าตาดุร้ายสยายออกแล้วพัดลอยไปมาพลางตอบกลับอย่างเย่อหยิ่งจองหอง เยาเย่เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในฟ้าดินของโลกาบรรพานเล่ากันว่าเขาได้รับการถ่ายทอดสืบสานของจักรพรรดิมารบุกเบิกจากแดนต้องห้ามบรรพมาร และยิ่งกลั่นแปรหลอมรวมแก่นเลือดบรรพมารหยดหนึ่งของจักรพรรดิมารบุกเบิกด้วย มาดแม้นว่าอยู่ในมหาโลกาอื่นๆเยาเย่ก็เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังกึกก้องแม้จะไม่เคยพบเห็นแต่ก็ต้องเคยได้ยินอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องที่ว่าเจ้าเป็นผู้ใดนั้นข้าไม่สนใจหากไม่อยากตายแล้วก็รีบไสหัวไปซะหลัวซิวพูดอย่างเยือกเย็น ศักยภาพของชายจากเผ่าพันธุ์มาราผู้มีนามว่าเยาเย่นี้สามารถเทียบทัพมกุฎเทพขั้นปฐมภูมิได้อย่างแน่นอนซึ่งกำลังรบเช่นนี้ไม่อ่อนกว่าหลัวซิวมากเท่าไหร่นัก ดังนั้นหากสามารถไม่ลงไม้ลงมือกันได้ละก็หลัวซิวก็ไม่อยากไปยุแย่ศัตรูที่แข็งแรงเช่นนี้ เนื่องจากแม้เขาจะมีไพ่เด็ดและอุบายที่ยอดเยี่ยมแต่ทว่าใช่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่มีเสมอไป คือผู้ที่อยู่ต่ำกว่ามกุฎเทพยังไม่มีผู้ใดกล้ากล่าวคำพูดเช่นนี้ต่อหน้าข้า เยาเย่หัวเราะอย่างเยือกเย็นทีหนึ่งชี่โลหิตมังกรแท้ 180,000 ตัวบินวนอยู่หลังศีรษะทำให้พลังออร่าของเขาสูงเทียมฟ้ามากมายมหาศาลราวกับสามารถทำลายล้างฟ้าดิน อสูรดูดจิตยอมรับเจ้านายไปตั้งนานแล้วจึงไม่อนุญาตให้ผู้อื่นทำร้ายหลัวซิวได้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก่อนที่มันจะตะปบกรงเล็บอันเฉียบคมทั้ง8ออกไปพร้อมกัน แม้อสูรดูดจิตจะแข็งแกร่งแต่ทว่ากลับต้านทานเยาเย่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำภายในเสี้ยววินาทีเดียวเยาเย่ก็ปรากฏอยู่เหนือศีรษะอสูรดูดจิตมือที่ยื่นออกไปกลายเป็นกรงเล็บที่เฉียบคมจู่โจมไปที่ส่วนบนของหัวกะโหลกของหลัวซิว ขอเพียงสังหารเจ้าอสูรดูดจิตตัวนี้ก็จักตกเป็นของข้าเยาเย่กระตุกยิ้มมุมปากอย่างเยือกเย็น เวิง อย่างไรก็ตามในเวลานี้เองปราณเลือดที่สูงเทียมฟ้าก็ระเบิดออกมาจากตัวหลัวซิวเช่นกันยิ่งกว่านั้นคือปราณเลือดพลังเทพที่ระเบิดออกมาจากตัวเขาทรงพลังกว่าปราณเลือดพลังเทพของเยาเย่เล็กน้อย แม้ระดับขั้นในการฝึกวิชาบรรพเทพโลหิตของหลัวซิวจะต่ำกว่าเยาเย่หนึ่งแดนทว่าปราณเลือดพลังเทพก็สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชีวีดั้งเดิมเป็นอย่างยิ่งจากการยึดกลุ่มและการเพ่นตนกฎชีวิตของเขาทำให้ปราณเลือดทรงพลังมาก แดนขั้น2ของวิชาบรรพเทพโลหิตก็สามารถเอาชนะขั้น3ที่เยาเย่ฝึกได้แล้ว เส้นทางแห่งสายเลือดนี่มันเป็นไปได้อย่างไร เยาเย่ตกตะลึงมากจนหน้าถอดสีเขาเข้าใจดีมากว่าวิธียุทธในการฝึกสายเลือดเช่นนี้เป็นของวิชาบรรพเทพโลหิตโดยเฉพาะ แต่ไม่นึกเลยว่าคนดังกล่าวก็มีปราณเลือดพลังเทพที่มากมายมหาศาลเช่นนี้ด้วยอย่างนั้นหรือว่าเขาก็เคยฝึกเคล็ดกลั่นโลหิตบรรพมาร ตุ้ม ภายในเวลาชั่วลมหายใจเดียวเยาเย่ถูกหมัดหนึ่งของหลัวซิวโจมตีจนบินลอยออกไปพร้อมกับเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นเสื้อผ้าและเนื้อหนังบริเวณหน้าอกแตกราวหมดเผยให้เห็นกระดูกสีเหลืองทองที่อยู่ด้านใน สีหน้าของเยาเย่ขาวซีดเล็กน้อยเขามองหลัวซิวอย่างเหลือเชื่อเจ้าจะมีทางเคยฝึกเคล็ดกลั่นโลหิตบรรพมารมาก่อนได้อย่างไรเจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ จักรพรรดิมารบุกเบิกแตกต่างจากมหาจักรพรรดิอื่นๆหลังจากที่เขาดับสลายสูญสิ้นแล้วสถานที่ที่เขานั่งชันและสังขารกลายเป็นเขตต้องห้ามซึ่งมีเพียงผู้ที่บุกรุกเข้าไปยังเขตต้องห้ามได้ถึงจะมีโอกาสได้รับการถ่ายทอดสืบสานสูงสุดของมหาจักรพรรดิเผ่ามันท่านนี้ เยาเย่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีคนอื่นๆที่ได้รับการถ่ายทอดสืบสานและมีชีวิตรอดออกมาจากแดนต้องห้ามบรรพมารโดยเฉพาะเจ้าหมอนี่ที่อยู่ตรงหน้ายังเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์คนหนึ่งอีกด้วย ไสหัวไป หลัวซิวไม่ได้ตอบกลับเขม็งทองเยาเย่ด้วยสีหน้าอารมณ์ที่เย็นเยือก จิตสังหารทะลักออกมาดั่งกระแสน้ำ เยาเย่กัดฟันแน่นอย่างไม่ยอมเล็กน้อยแท้จริงแล้วเขามั่นใจในศักยภาพความสามารถของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมเลยทว่าหลังจากฝ่ายตรงข้ามปลดปล่อยปราณเลือดพลังเทพที่ทรงพลังกว่าตนเองหนึ่งขั้นออกมาความมั่นใจของเขาที่มีต่อตนเองก็สั่นคลอนอย่างอดไม่ได้ สำหรับหลัวซิวนั้นแท้จริงแล้วเขาก็ไม่อยากลงไม้ลงมืออย่างยิ่งใหญ่จริงๆอย่างน้อยทั้งสองก็ไม่ได้ใช้ของขลังอาวุธสงครามและไม่เคยปลดปล่อยเคล็ดวิชาพลังอมตะใดๆออกมาเช่นกัน ผู้ที่อยู่ในแดนเดียวกันมีทั้งผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยราชาอัจฉริยมกุฎอัจฉริยะเจ้ายุทธจักรและจักรพรรดิอัจฉริยะในแดนเดียวกันที่สามารถเรียกว่าเป็นอัจฉริยะจักรพรรดินั้นสูงสุดสามารถข้ามแดนสังหารศัตรูที่อยู่เหนือตนหนึ่งแดนใหญ่ได้ ซึ่งเช่นนี้ก็หมายความว่าอัจฉริยะชั้นยอดในกึ่งมกุฎเทพมีกำลังรบที่สามารถต่อกรกับมกุฎเทพช่วงปลายถึงแม้หลัวซิวจะถือดีมากเพียงใดเขาก็ไม่คิดว่าตัวเองที่อยู่ในแดนเทพฟ้าจะมีศักยภาพที่สามารถเทียบทัดมกุฎเทพช่วงปลาย สีหน้าของเยาเย่ปรวนแปรอยู่พักหนึ่งสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะสงบสติปัญญาเลือกที่จะไม่ฉีกหน้าเข่นฆ่าอย่างเอาเป็นเอาตาย เนื่องจากเขาก็เข้าใจดีมากๆเช่นกันว่าผู้ที่มีคุณสมบัติเข้ามาในแดนเทวนิรันดร์กาลได้นั้นไม่มีผู้ใดที่เป็นคนกระจอก ปล่อยให้เยาเย่จากไปหลัวซิวไม่ได้ลงมือแต่อย่างใดแต่เป็นการให้อสูรดูดจิตเลือกทิศทางที่ตรงกันข้ามกับเยาเย่แล้วจากไปอย่างรวดเร็ว คนดังกล่าวได้รับเคล็ดกลั่นโลหิตบรรพมารมาจากที่ใดกันแน่ หลังจากหลัวซิวจากไปเงาร่างของเยาที่จากไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกครั้งเขม็งมองทิศทางที่หลัวซิวจากไป ไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งเยาเย่พลิกมือหยิบม้วนหยกออกมาหนึ่งชิ้นส่งข้อความออกไป 3-4 ข้อความเดิมที่เขาไม่มีความคิดที่จะติดต่อกับเหล่าผู้คนในโลกาบันพานแต่ทว่าเคล็ดกลั่นโลหิตมารข้องเกี่ยวถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเขาจึงไม่ทำเช่นนี้ไม่ได้ ยิ่งเข้าใกล้พื้นที่ศูนย์กลางของแดนเทวนิรันดร์กาลมากเท่าไหร่ถึงแม้อัตราที่สมบัติปรากฏนั้นจะยิ่งมาก แต่ในขณะเดียวกันพยันตรายก็มีมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ในอดีตทุกครั้งที่แดนเทวนิรันดร์กาลเปิดออกมหาโกลยอดอัมพรก็จะส่งเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ต่ำกว่ามกุฎเทพที่ดีเลิศที่สุดเข้ามาที่นี่10 คนแต่ครั้งที่น่าเวทนาที่สุด ผู้ที่มีชีวิตรอดกลับไปได้มีเพียง2 คนเท่านั้น มีอสูรโบราณที่นับไม่ถ้วนยึดครองและนอนจำศีลอยู่ในส่วนลึกของแดนเทวนิรันดร์กาลซึ่งอสูรโบราณเหล่านั้นไม่ใช่อสูรกายที่แพร่พันธุ์และใช้ชีวิตอยู่ในห้วงดาราอย่างในปัจจุบันแต่เป็นอสูรพันยุคดึกดำบรรพ์ ยิ่งมีข่าวลือบอกว่ากลุ่มดาวฤกษ์ใกล้เมฆบนท้องฟ้าที่เป็นที่ตั้งของแดนเทวนิรันดร์กาลนี้เป็นห้วงดาราของยุคดึกดำบรรพ์แต่เดิมอยู่แล้วซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ หลัวซิวก็รู้สึกเห็นด้วยกับคำเล่าลือเล็กน้อยเช่นกันเนื่องจากออร่าฟ้าดินในแดนเทวนิรันดร์กาลมันแตกต่างจากดาราจักรวาลของโลกภายนอกเล็กน้อยจริงๆมันดูเก่าแก่และโบราณมากกว่า ตลอดกาลเวลาอันยาวนานที่ผ่านมาอย่างไม่รู้จบทุกครั้งที่แดนเทวนิรันดร์กาลเปิดออกก็จะมีอัจฉริยะจำนวนมากดับสลายสูญสิ้นเหมือนเช่นการชะล้างหินกรวดในคลื่นยักษ์ย้ายมาดแม้นว่าเป็นผู้แข็งแกร่งแดนมกุฎเทพที่มหาจักรพรรดิท่านนั้นในมหาโลกาจ้านเทียนส่งเข้ามาก็ใช่ว่าจะสามารถมีชีวิตรอดกลับไปได้เสมอไป สรุปแล้วแดนเทวนิรันดร์กาลก้างย้ายมากเพียงใดกันนั้นไม่มีผู้ใดทราบได้เลยมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากๆ อีกแห่งหนึ่งที่ยังไม่เคยมีผู้ใดสืบเท้าเข้าไป ทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำลงบนดาวเคราะห์หลัวซิวก็สามารถสัมผัสได้ถึงชี่โหดมหากาฬที่แฝงซ่อนอยู่กระแสสัมผัสของเขาผนึกพิกัดของจีเสี่ยวจืออยู่ตลอดเวลา และมันก็เหมือนดังที่หลัวซิวคาดการเอาไว้ในตอนแรกเริ่มทุกประการจริงๆสิ่งเดียวที่ยายจีเสี่ยวจือนั่นเกรงกลัวก็คือใต้ล่านี้ไม่วุ่นวายอนหมานออุปนิสัยที่ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินนั่นนางไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่รอบนอกของแดนเทวนิรันดร์การอย่างซื่อตรงแต่อย่างใดแต่เป็นการบุกไปยังเขตพื้นที่ศูนย์กลางของห้วงดาราแห่งนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วหลัวซิวจึงไม่กล้าอยู่ห่างไกลจากนางมากนักมิเช่นนั้นหากมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เขาอาจจะลงมือช่วยเหลือไม่ทัน 6. อสูรโบราณตัวหนึ่งคำรามพลางกระโจนเข้ามาฆ่าซึ่งมันคืออสูรเสือตัวหนึ่งตรงกลางศีรษะของมันมีนอที่เฉียบคมดุจจาบกระบี่ นั่นคืออสูรโบราณระดับราชาเทพตัวหนึ่งซึ่งหาพบได้บ่อยในแดนเทวนิรันดร์การ หลัวซิวไม่ต้องลงมือเลยด้วยซ้ำอสูรดูดจิตก็คำรามแล้วพุ่งตรงไปแล้วอสูรเสือที่มีนอกลางศีรษะตัวนั้นถูกชนจนบินลอยออกไปอย่างรวดเร็ว ขนหนังและเลือดเนื้อทั้งตัวเละจนเลือนลางเลือดสีแดงสดไหลนองกองเต็มพื้น หลังจากผ่านไปพักหนึ่งหลัวซิวก็ประสบพบเจอกับฝูงหมาป่าขจันทราสีเงินอีกหมาป่าขจันทราสีเงินประเภทนี้ก็เป็นอสูรโบราณประเภทหนึ่งเช่นกันเชี่ยวชาญด้านความเร็วในการเคลื่อนที่ถูกขนานนามว่าสามารถไล่ตามแรงลมและแสงจันทร์เขี้ยวและกรงเล็บของพวกมันเฉียบคมดุจกระบี่ขนหนังเรียบลื่นและแข็งแกร่งพลังโจมตีสร้างความเสียหายให้พวกมันได้ยากมาก ความเร็วในการเคลื่อนที่ของฝูงหมาป่าขจันทราสีเงินนี้รวดเร็วมากๆแต่ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกันนอกจากราชาหมาป่าแล้วศักยภาพโดยรวมของพวกมันกลับค่อนข้างอ่อนมาก ตั้งแต่เข้ามาในแดนเทวินการจันกระทั่งถึงบัดนี้หลัวซิวก็เคยลงมือต่อเยาเย่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเวลาส่วนมากเขาล้วนนั่งท่าขัดสมาธิสารอยู่บนศีรษะอสูรดูดจิตด้วยสมาธิที่แน่วแน่แม้จะมีเรื่องยุ่งใจมากมายก็ตาม อสูรดูดจิตณปัจจุบันบรรลุถึงระดับราชาเทพเริ่มตั้งตัวขึ้นมาจนมีอิทธิพลในระดับหนึ่งแล้วมันคำรามเสียงดังทีหนึ่งแขนขาทั้งสี่ข้างของหมาป่าขจันทราสีเงินนับสิบตัวที่เข้ามาใกล้ก็อ่อนแรง แล้วล้มลงไปบนพื้นจนเสียงดังฟืบ จากนั้นฝูงหมาป่าที่อยู่ด้านหลังกลับกระโจนเข้ามาฆ่าโดยไม่เกรงกลัวความตายดั่งกระแสน้ำกรงเล็บทั้ง8ของอสูรดูดจิตข่วนออกไปพร้อมกันฟาดหางใหญ่และแข็งแรงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหนานไปมาในขณะเดียวกันมันก็อ้าปากกว้างทุกครั้งล้วนสามารถสังหารหมาป่าขจันทราสีเงินได้หลายสิบตัว ทว่าจำนวนของหมาป่าขจันทราสีเงินมีเยอะเกินไปจากระดับความเร็วในการสังหารของอสูรดูดจิตแต่ก็ไม่เห็นว่าปริมาณของหมาป่าขจันทราสีเงินจะลดลงไปมากเท่าไหร่นัก หลัวซิวขมวดคิ้วลงเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆง้างมือข้างหนึ่งขึ้นมา ทันใดนั้นเองนิ้วมือทั้งห้าของเขาก็กางออกฝ่ามือขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องนิ้วมือทั้งห้ากลายเป็นปราณกระบี่ความตายสีดำสนิทห้าเล่ม ปราณกระบี่ทั้ง5เล่มนี้ล้วนผนึกรวมมาจากกฎความตายทุกเล่มยาวหลายร้อยเมตรม้วนซัดผ่านไปดั่งพายุที่โหมพัดกระหน่ำชำระสสางทุกอย่างจนกลายเป็นพื้นที่สุญญากาศแห่งหนึ่งอย่างรวดเร็วเกิดเป็นลมที่มีกลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่ว อสูรดูดจิตแหงนหน้าขึ้นไปแล้วคำรามเสียงดังส่วนหลัวซิวนั้นก็ควบคุมปราณกระบี่ความตายทั้ง5เล่มนี้พุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างอาจหาญ ตัดเฉือนในแนวตั้งและแนวนอนข้าได้สบายอกสบายใจถึงอกถึงใจถึงขีดสุด หลังจากผ่านไปเพียงชั่วขณะศพที่อยู่บริเวณรอบๆก็กองรวมกันดั่งภูเขาแล้วเลือดไหลนองเป็นทางแทบจะไม่มีศพของหมาป่าขจันทราสีเงินตัวใดที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย อสูรดูดจิตอ้าปากแล้วสูดลมเข้าไปทีหนึ่งช่องจิตแต่ละดวงจึงบินออกมาจากศพหมาป่าขจันทราสีเงินของเหล่านี้ถูกมันกลืนกินลงไปในทีเดียว อสูรจิตในจักรวาลฟ้าดินไม่ว่าจะเป็นในยุคดึกดำบรรพ์หรือปัจจุบันขอเพียงหลังจากผลการฝึกตนบรรลุถึงระดับเทพมารแล้วก็จะมีช่องจิตผนึกรวมขึ้นมาในร่างกาย และตั้งแต่โบราณกาลจวบจนปัจจุบันช่องจิตประเภทนี้เป็นอาหารของเผ่าพันธุ์อสูรดูดจิตอย่างพวกมัน อาวุ เบื้องล่างถูกสังหารจนหมดสิ้นราชาหมาป่าที่เทียบเท่านักยุทธราชาเทพช่วงปลายตัวนั้นเห่าหอนอย่างโกรธเกรี้ยวแล้วบินตรงเข้ามาขนหนังสีขาวเงินเปล่งแสงระยิบระยับดั่งแสงจันทร์ที่สว่างเจิดจ้าความเร็วรวดเร็วมากจนเหมือนเงากระพริบ อย่างไรก็ในสายตาของหลัวซิวตามความเร็วของราชาหมาป่าตัวนี้กลับธรรมดามากปราณกระบี่ความตายทั้ง5เล่มแผ่คลุมลงมาเสียงฟึบฟับดังขึ้น 3-4 ที ร่างศพที่เละเทะของราชาหมาป่าก็ร่วงหล่นลงมาจากฟ้าแล้ว